อย่าไปกดคลิก
โอเค
มาละ
ท่านผู้ชมในวันนี้ผมเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เล่นมาถึงตอนดีแล้วซึ่งก็เลเวล20แล้วแหละ
บอกได้ว่า save ป๊าป๊า
10ข้อผมเนี่ย
save ป๊าป๊าครับพูดเพราะๆสิครับ
ใช่ ผมจะให้ดูคาถา ครับนะ ดิผมจะเอาคาถาไปโชว์คนดีครับ เฮ้ย
You did it!
โอเคทุกคน
I found my wand and you're a student?
Did it. You did it.
Oh, we must get you to safety immediately.
เป็นนักเรียนเหรอเนี่ย
It's dangerous.
มัน dangerous มาก เลยนะ
It's all right, Mr. Oakes. I've dealt with these goblins before.
ใช่ผมก็ เก่งไงผมมาช่วยคุณผมเก่ง
Dear Merlin, you're either very lucky or very talented. Well, how did you find me?
ใช่ไหมท่านผู้ ชม
I'm a friend of Adelaide's. She was worried about your business with Ranrock's loyalists.
Oh, she was right to be. I couldn't go through with the agreement, and when I told them, I ended up blindfolded and behind bars. Been locked in that infernal cell for so long they'd forgot I was even there. I overheard things. If only I could reward you for what you've done. Blasted goblins stole every Knut on me.
จะให้ reward คุณ reward เป็นรางวัลที่ คุณช่วย
All I can say is thank you,
ฉัน โอ้ thank you thank you มาตอบสิ
truly.
บอกว่า อะไร
Glad I was able to help.
คือ
ยินดีที่ได้ช่วยครับ
I'm grateful I was able to help you, Mr. Oakes. Adelaide thinks the world of you.
Oh, and I her. She's become quite savvy to my trading habits, always analyzing my detailed owls.
เรารับ quest มาจากหลานสาว เขาใช่ไหม หลานสาวเขาที่ โรงเรียนที่บอกว่าลุงเขา
Oh, if only I hadn't resorted to trading with such fiends.
เนี่ย ซึ่งเราตามมาไกลมาก
ใช
A lesson I shan't soon
่
เราต้องได้รางวัลเยอะๆ
forget.
นะ
Having my wand back is like being reunited with an old friend. I must return home and inform Adelaide of my safety. Will you be all right?
I'll be fine, Mr. Oakes. You get back to Adelaide. I assure you, her worries outweigh yours.
Oh, I'm anxious to see my dear niece. And then I plan to travel far from here for my next round of trading. Thank you. May life reward you justly for your deeds.
บอกว่า thank you ใช่ไหม thank you
Be well, my friend.
เขียนว่า thank you แต่อ่านว่า thank you
Mr. Oakes was lucky. Ranrock's lot would never have freed him.
เข้าไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ เอา
มันวาร์ปไปได้ไหมเห็นวาร์ปออกไปได้อยู่
ได้
กด I กด I กด I
กด I
แล้วก็กด M แป๊บนึงนะไม่รู้ได้ป่ะนะถ้ามันอยู่ในอาคารเอาไม่ได้ลูกต้องหาออกไปเอง ต้องออกไปเองมันกด M ไม่ได้ไงลูกคุณต้องออกไปจาก dungeon นี้ก่อนมันถึงจะวาร์ปได้ถึงไปรับ quest ต่อไปได้
quest อะ quest ต่อมาเลือก quest อะ
คุณออกจากนี้ก่อนคุณถึงเลือกได้ลูกมันยังเลือกไม่ได้ตอนนี้น่ะ
ไม่รู้นะครับว่าจะเจอศัตรูหรือเปล่า
มันไม่มีแล้วคุณเคลียร์ dungeon ไปแล้วไง
มากลับไม่แวะแล้วนะ ที่ที่มัน เราต้องกลับไปทางไหนทางเดิม โอเค ทางนี้ ใครเล่นมาถึงตรงนี้ก็ เก่งมากๆแล้วนะ เพราะว่าตรงนี้ผมได้ซื้อพ่อ เซิร์ฟพ่อ
ออกได้ยังครับ
ออกเลย
โอเคคุณไปหา quest ใหม่ได้เลยทีนี้
โอเคทุกคนผมเซ็น quest อะซึ่งมันยากมากเลย
อ๋อมีอีกตัวหนึ่งข้างหลังอ่ะ มีแดงๆอ่ะ แต่อันนั้นคือเฮ้ยไม่ใช่เข้าไปออกมา
ก็อยู่ในข้างในใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ข้างในมันอยู่กดไอ้นั่นได้อยู่นะกดขี่ไม้กวาดได้อยู่นะตรงนี้นะ คุณไปหา quest ต่อไปเลยทีนี้
ไปซัดกับมันก่อนได้ไหม
มันอยู่ข้างนอกหันไปดิเนี่ย ขี่ออกไป นะตรงนั้นแหละ แดงๆอ่ะ ยังไงนะอุ้ยตัวใหญ่นะคุณสู้เปล่า
We're close to a breakthrough.
คุณสู้เปล่านั่นน่ะเห็น
I can feel it.
ไหม
เห็น
เห็นโทรไหมน่ะโทรยักษ์น่ะตรงนั้นน่ะ
แล้วมันเก่งไหม
ถ้าป๊าป๊าเล่นน่ะ อ่อนถ้าคุณเล่นน่ะคุณอาจจะอ่อนเอง
This looks like trouble.
ลองดูสิ กด B กด B ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ยิงมันก่อนข้างหลังอ่ะ
ตอนนี้ก่อนก็ได้
Confringo. Expelliarmus.
ตาย ยังจะตายละไปลงไปทีนี้นะสู้ไหม โอ้ยยิงยังจากข้างบนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบล็อกบล็อก
Confringo.
เอ้ยดีแก1-1สู้ได้ใช่ไหม ครับผม
Confringo.
เกา มันบวม กี่วันแล้วครับ ไม่กี่วันแล้วครับมันจริงเลย นั่นน่ะ เป็นเจลเดี๋ยวมันก็เป็นสเปรย์นะครับ ก็ร้อยตัวซ้ายมือครับ เป็นสีส้มๆ ใช่ครับ
Confringo. Expelliarmus.
อายุเท่าไหร่ครับ ไปด้วย ต้องเป็นปอด มีเสลดเยอะ
Expelliarmus. Incendio. Confringo. Protego.
ครับ200นะครับ
Glacius. Confringo. Expelliarmus.
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ 5 ขวบป.1 ปลา ใช่ไหมฮะ ป.1 ครับ
Confringo.
แล้ว คิดว่า
Confringo. Expelliarmus.
5ตัวใหญ่ไหมล่ะ น่าจะ5ไม่เกินนี้ กินไซลิงได้เนาะมีช้อนให้
Confringo. Expelliarmus.
เช้าเย็นเช้าเย็นชอบไหม ต้องไปที่ไหนไกลเลย เพราะว่าเด็ก ถ้าเขา เป็นหอบ ง่าย
Expelliarmus.
ไม่เคยพ่นยาไหม
Confringo.
แสดงว่า หลอดลมคอเนาะ จริงๆยามันมีฤทธิ์ ก็อย่างที่บอกเด็ก
Confringo.
ที่มีปัญหาเรื่องปอดเนี่ยเขาจะไม่กินผัก ใช่ไม่ได้ ไม่งั้นจะอยู่ยากแล้วก็
Confringo.
ฟัน
Expelliarmus.
กินไปเดี๋ยว กินแค่1 ชั่วโมง กินเรื่องปรุงอาหารนะ กินเย็นๆเยอะเสลดมา
Expelliarmus.
หวานนะเสลดมาแล้วก็แบบไอไอมากๆถ้าเด็กเป็นหอบ เขาจะแน่นหน้าอก
อื
5 ซีซี
ม
ไม่กัดกระเพาะนะกินได้เลยเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วก็อีกทีหนึ่งก็ก่อนนอน ก่อนนอนเนี่ยพิจารณาเอานะครับบางทีนอนยากก็กินอีกแต่ถ้าตามน้ำหนักคิดว่าเช้าเย็นอยู่5 ซีซีของดูดเฉยๆอันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับอันนี้คือ แกะ
Oh, here's a sad looking place.
เพื่อให้ดูว่าเท่าไหร่
Confringo.
เส้นล่างนะฮะมี2เส้นนะ เอาเส้นล่าง ตรงกับ5เนี่ยอันเนี้ยก็คือ ช้อนกลาง เข้า ให้ไปด้วย
Enjoy suffering,
เสร็จแล้วเวลาใช้เสร็จ ล้าง ล้างไม่ต้องลวกน้ำร้อนล้างเฉยๆนี่แหละล้างน้ำเปล่าก็ได้ แล้วก็ดันเข้าไปเหมือนเดิม 150 บาทครับผม เอาไปกินเลยคำแรกนะครับ ได้เลย เดินทางใช่ไหมนะฮะ ใช่ครับ แล้วอย่าเปิดแอร์ใส่หน้าเขาตรงๆ จะใช้ช้อนก็ได้ช้อนก็คือช้อนเต็ม ใช้ลิงเนี่ยง่ายกว่า ก็ดูดอย่างละห้า เช้าก็คือตอนนี้กินเลยนะครับ ครับผมเด็กจะซึมเลยนะเพราะมันง่วงนะ
Not a party to attend by myself.
ครับผม
ป๊าป๊าว่าตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ใช้ยาเหลือ1 ขวดเอง
ใช้ไป2 ขวด
ใช้ไปหลายขวดเลย เกือบตาย
ไม่ได้ไม่ได้ตรงนั้นมันไม่ได้ต้องเดินลงมาจากกล่องก่อน โอเค โอเคขึ้นมาทีนี้
นี่จะไปซัดอีก
พอ
มันอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนวะมันอยู่ตรงนี้แหละนี่ แถวๆนี้แหละ เนี่ยลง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  กด B กด B
ขอโทษแล้วก็ปี
นั่นไงอาไปเลย ตายแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอา
มันเลื่อนมันเลยนิดเดียวเมื่อกี้
อ๋อไอตัวนั้นไง
ใช่ไอ้นี่แหละ
เมื่อกี้นี่จัดการมันเสร็จแล้วนะ
ครับเก่งครับเก่ง ใช้เวลากี่นาทีครับ
โหมันโหดมาก
ประมาณแค่นาทีเดียวตายเลย
เอา นี่ประมาณ5 นาที
โอ้ยแสดงว่าต่อไปยังเลเวลเยอะกว่าคุณอยู่ใช่ไหม
แต่นี่เก่งกว่าป๊าป๊า
นิ้วคุณอาจจะกดไม่ถึงคุณก็ลงมาเดี๋ยวผมจะให้คุณเอา quest ใหม่ไง
นี่อยากไปซัดอ่ะ
กด ไปที่อื่นก็ได้ตรงนี้มันเต็มหมดแล้ว
กดแบบละ
กด map แล้วกด I อ่ะดูในนี้ก็ได้แป๊บนึงนะครับลูก เอาอันนี้ออกก่อน มันสำเร็จละ ออกมาละทีนี้ถ้าคุณจะหานี่ไงนี่ไงตรงเนี้ย เยอะเลยเนี่ยอันนี้นี่เป็น quest คุณก็เอาสักอันหนึ่ง เนี่ยนี่ก็ใช่เนี่ย อันไหนก็ได้ เลือกสักอันหนึ่ง
อันไหนต่อสู้
ก็ถ้าคุณอยากจะสู้โดยที่ไม่ต้องรับ quest ใช่ไหมครับ
ก็ไปหาเลย
ถ้าแถวนี้ก็น่าจะมีนะเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาอะ
หรือไม่ก็เนี่ยอันที่ยังไม่ได้ไปเนี่ยที่เปิดแผนที่ข้างล่างเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ยแถวๆเนี้ย
ไหน
เนี่ยครับทางเนี้ยเห็นไหมเนี่ยยังไม่ได้เปิดแผนที่
เอาแบบว่าอะ
คุณก็ warp มาตรงนี้แล้วคุณก็ขี่ไม้กวาดมาเลาะแถวนี้
อ๋อไม่ ไกลเกิน
ไม่ไกลมัน warp ไปได้
ไม่แต่มันอีกเป็นพันเมตรเลยนะ
มันมีผงฟลูเนี่ยหรือเขียวๆให้ warp อยู่ไง
นี่จะไปซัดใจแมงมุม
แล้วผมจะให้คุณพักแล้วนะ
นี่จะไปซัดแมงมุม มัน quest มันอยู่ใกล้ๆเลยเอาใจแมงมุม ยันนี่จะไปซัดกับมันนะ เอา
อันนี้เขาให้ซื้อ
แบบสิ
Bloom Enchantment ซึ่งเงินคุณยังไม่น่าจะพอ ให้ซื้อตัวอัปเกรดไม่กว่า1,000มั้ง ก็ต้องไปขายของก่อนที่คุณรูทมาได้จาก ประตูน่ะ จะได้ เอาเงินไปซื้อตัวอัปเกรดมากกว่า
ฮอกวอตส์ใหญ่ไหม
ใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ครับ เอาอุ้ย แบตจะหมดเหรอแป๊บนึงครับ ก็ไม่หมดนี่
วันนึงขอไปซัดยายแมงมุมก่อน เฮ้ย ไม่ไกลไม่ไกล ตอนนี้อยู่ไกลจากฮอกวอตส์ไหม ฮอกวอตส์อยู่ด้านผูก
ถูกคืออะไร
มันผ่าน quest อันนี้ไปซัดกับยายแมงมุมก่อน
เสียงอะไร อ้าวปิดใช่ไหมแบตหมดเหรอ ทำไมแบต
Confringo!
แบตหมดได้ไง
มาแล้ว เอา เดี๋ยวลูกมันไม่เก่งเลย ลูกมันไม่เก่งเลย เรียบร้อยตาย ไปซัดได้ไหม ไปซัดมันอ่ะตรงนั้นอ่ะ โอ้ตรงนี้มีแต่ปีศาจไม่โหดอ่ะ ตรงนี้
มันครบ 20 นาทีก็ปิดก่อนนะลูกนะเนี่ย ปิดอัดก่อนนะแล้วค่อยกดอัด
โอเคค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่ามันจะยาวเกินไป
โอเค โอเค ขึ้นไม่ได้อะครับ ฮึบ เฮ้อ อึบ ไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปจบ ไม่ได้ทำอะไรก็ตายแล้วบ้าอะ โอ้นะท่านผู้ชม เอาของ เนวไง ป๊าป๊าในน้ำมันมีอะไร อ๋อไอ้ตัวนี้ เอาตายแล้วแป๊บเดียว ในน้ำก็ไอตัวอึ่งอ่างไง
แต่ว่ามันเลเวลสูง
แต่นี่กด skill level 4 level 3แล้วก็มันมีให้กดตัว R กดปุ๊บตายปั๊บเลย เอา ไม่เห็นเก่งเลยอ่ะ
<laughs> There they are. She wasn't making it up. Well, we've come this far. Miss Willardsey might get an answer about these butterflies.
อันนั้น quest เหรอ
ไม่เมื่อกี้นี่ไปสู้มา เมื่อกี้แค่อยากสู้ บินไปแล้ว
These rocks have seen better days.
ตัว N คืออะไร ตัว N
N มันมีอะไรให้กด
N น่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คืออัพเวลไงครับ มันเหลืออีกเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แต้มมันว่างแต้มแต่ว่ามันยังไม่มีเวทอันนี้อะไรอันนี้อะไรเอ้าคุณได้อันนี้เวทนี้มาแล้ว
ใช่
เอาเวท slow เวท slow แต่ว่ามันอ่อนเวท slow อะเวท slow มันอ่อนแป๊บนึงนะฮะนี่เวทอะไรนี่เวท Revelio อันนี้เวท Stupefy อันนี้ก็ดีนะเวลาบล็อกแล้ว stun นานขึ้น Stealth ไม่ได้ใช้เลยอันนี้ยาไม่ได้ใช้อ่ะอันนี้เพิ่งอัพก็ได้
แบบ
อย่าลืมกดอัดกดปิดนะแล้วอัดใหม่นะมันจะอันนั้นแล้วมันจะครบแล้ว
เอานี่อยู่ห้องมีดดิถูกไหม
ตอนนี้เหรอฮะใช่คุณอยู่ข้างนอกฮอกมีดไงฮอกมีดตรงนี้อยู่ใกล้ๆฮอกมีดนะลูกเดินเข้าไปได้
เดี๋ยวว่าเราต้องเดินไปตอนเราก็จะบีเนี่ยโบไหมโบไหมล่ะ
โอ้โห
Being an officer of the law in a quiet village like Hogsmeade is a pleasant job, I'd say. Wish I'd thought of it.
You're back! Nice to see you again.
You back. Nice to see you again.
อะไรอ่ะ
คุณกลับมาแล้วเหรอ อันนี้คือร้านขายไง ซื้อนี่ไง ซื้ออัปเกรดไม้กวาดแค่นี้เอง ภารกิจจบแล้วเนี่ย เห็นไหมภารกิจอะดูก่อนดูก่อนเนี่ย เขาบอกว่าแป๊บนึงนะฮะ
Thanks for stopping by. Hope to see you again.
purchase ก็คือซื้อ a broom a broom คือไม้กวาด purchase a broom enchantment from Albie Weeks ก็คือซื้ออัปเกรดไม้กวาด แค่นี้เลยจบเลยอะซื้อเลย
เสื้อนี่ออก1,000
ใช่ครับ กดปื๊ดค้างไว้
You'll be thrilled with that broom, I promise you.
ป๊าบ คราว นี้ ขายของก่อนแป๊บนึงนะป๊าพาขายของก่อนนะ คุณ
I must tell you, half of Hogsmeade's been by the shop asking. Without the information, it may sound ambitious.
เขาก็จะบอกเพิ่มว่าคุณอัปเกรดไม้กวาด ยังไงได้บ้าง
Oh, if you...
แต่ว่าป๊าป๊าจะพาอารับไปก่อนก็ได้
Sounds as if you're
จะขายของให้หมดก่อนเพราะว่าคุณรูดของมาเยอะ
Thank you. Report back as soon as you can, and we'll...
นึงนะฮะเท่าไหร่ครับ281 บาทกี่กล่องครับกล่องเดียว281จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เนี่ยถุงมืออันใหม่ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ขึ้นแสดงว่ามันมีอันใหม่ที่แรงกว่าเดิม นี่ไงโอ้สองอันนี้แต่ว่ามันต้องไปไอเดนก่อน มันมองไม่เห็น อันนี้ด้วย อันนี้ก็ต้องไอเดนก่อน
อันนี้เก็บมาเยอะนะ
ใช้อันนี้ก่อนก็ได้ เพราะว่าอันนี้มัน37เห็นไหม อันนี้มัน51เอา51ก่อน แว่นตาด้วย นี่ อันเดิมมันเท่าไหร่ Defense ป้องกัน33อันใหม่มี34กับ46เอาอันไหนดี
46
46นี่ โอเค ขาย2อันนี้ทิ้ง ส่วน ขายทิ้งทีนี้นะ
เฮ้ย
ขายอันที่เราไม่ได้ใช้ทิ้ง
ดี แล้วก็แลกเป็นเงิน
นี่กดตรงนี้
แลกเป็นเงินใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนนี้เรามีเท่าไหร่469แล้วก็กดตรงนี้ขายไปค้าง1 2 3 4 5ขายทิ้งให้หมดเลย เฮ้ย อันนี้ยัง อันนี้51ยัง อันนี้ยังไม่ได้ดูอย่าพึ่ง อันนี้ โอเค ขายแล้วได้เงินมา 1,000 กว่าบาท
Thanks for stopping by. Hope to see you again.
ทีนี้
จ้า
อย่าพึ่งครับ ไปใส่หมวกก่อน มันมีหมวกอันใหม่ด้วย นี่ไง โอเค เรียบร้อย คราวนี้คุณไปรับ quest ใหม่ได้เลย แต่ว่าคุณกดปิดอันนี้ก่อน ปิดอันนี้ก่อน
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับจากใครด้วยนะครับ
กดยังไงอ่ะ ปิด